สวัสดีครับ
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 สวัสดีคุณผู้ชมที่รักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมและน้องๆนะครับ วันนี้เราจะมากินจุเนื้อโคขุนนะครับ
โคขุน
วันนี้เรามีเนื้อโคขุนแบบหวานๆสดๆหวานๆเลยน้องมิกมาวันนี้จัดเนื้อให้กินเลยครับผม
พี่มิกอยากกิน พี่มิกอยากกิน
อ่ามิกอยากกินนะครับ วันนี้ก็จัดเลย
อ่า
เพราะว่าคลิปก่อนที่เรากินกับนนท์นั้น
อืม
มิกไม่ได้กินนะครับ
โอ
วันนี้มิกข้อมาวันนี้ก็จัดให้เลยครับผม
เออ
นนนี่ไม่น่ามาเนาะเพราะน่าจะไม่พอนะ
เออ
ขอโทษขออภัยกับคุณผู้ชมที่ไม่กินดิบไม่กินเนื้อด้วยนะครับ ก็นาทีกินนะ ก็จัดนะครับผมไม่เป็นไร
เต็มที่ อุ้ยผัก
สำหรับ สำหรับคุณผู้ชมที่กินก็มาแซ่บๆด้วยกันครับผมเอาลุยเลยครับผม
อืม โอ้แต่ช่องเราน่าจะมีสายดิบเยอะอยู่อะ
อ่าสายดิบนะครับ สายสด
อืม
วันนี้ผักของเราโอ้โหวันนี้ผักเยอะมากเลยครับ
เยอะมาก
สลัดแตงกวา
คุณผู้ชม นี่
โอ้เยอะ <laughs> นับไม่ถูก
<laughs> ฮะ
มาผมขอชิมก่อนนะ
อาชิมเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาข้าวสิ
อืม
ต้องชิมรสชาติเนื้อก่อน นั่นแหละ
ใหม่แล้วเนาะ
ไม่ทันละ
ลุยลุยเลยเนาะ
นี่เลยผมคำแรก
เนื้อโคขุนนะครับผมไม่ใช่เนื้อโค
อืม
ประเดิมประเดิม
บ้านเนาะเป็นเนื้อโคขุนที่เขาเลี้ยงนะคุณผู้ชม
ประเดิมประเดิมประเดิม ไม่เอาเลยกว่า <laughs> ชิ้นเดียวเลย อุ้ยชิ้นใหญ่มาก
อืมอร่อย
เอารีบจิ้มครับคุณอานนท์ผมหิว
อ้าว โอ้ยนุ่ม
อืมน้ำจิ้มแซ่บไหมน้ำจิ้มแจ่ว
นัวเลย
เหรอขมไหม
ใช้ได้
อืม
ผมนิด
มันต้องจังอีก
อืม
วะ
อืม
กัดปาก
ๆนี่คือสบายใช่ไหมพี่เก่ง ที่เขาเรียกกันอะผักขี้ริ้ว
ใช่ครับ
สามสิบกลีบ ต้องห่อกับตับ
อือหือ
อืม ผักอันนี้อร่อย
อืม หักไปได้ มีสองต้น
อือหือ
ฮ่าฮ่า
น้ำจิ้มถ้าหวานกว่านี้แบบอื้อหือนะ
ฮะ
อืมมันจะหวานได้ไงล่ะมันน้ำจิ้มมันนี่มันต้องขมๆอย่างนี้
น้ำ น้ำจิ้มแจ่วหวานแล้วคุณผู้ชม
<laughs> เดี๋ยวจะกินหวานแล้ว
เอาอยากกินหวานน้ำตาลมาใส่ไม่เป็นไรหรอกเราชอบหวานอยู่แล้ว
แหยกด้วยเหรอ อืม
อืมกรอบ นี่ถ้าใครฟันดี
อืมโอ้โห
อะไรเนี่ย เหนียวมาก
ข้างใน
อืมอือหือ
อืม
เคี่ยวแบบพุทธครับ
ชิมดู
มันต้องใช้เวลาในการเคี้ยวนานอ่ะ
มันจะเหนียวนิดนึง
เอาไว้ทีหลังนะพี่เกม
กินเนื้อนะ มันสุกมามันเลยเหนียว
ชอบจริงๆเลยผมเนี่ย
มันซุกแล้วแก
สุกแล้ว
โอ้โห
อันนี้สุกแล้ว
สองตอน นี่เลย
อืมเกี่ยวบอกพูดแต่ลิ้นกึกเลย
อืม คนชอบดิบ
มา
มิกนี่ก็อร่อยนะผักอ่ะ
ครับ
ยืดถึงไหม
อันนี้กรอบกว่า
เหรอ
มันกวบเลย
นี่อันนี้ลองชิมนี่ก็อร่อยอันนี้ก็กรอบ
แล้วก็สลัดอ่ะพี่เกมมันก็สลัดอ่ะ
อื ม อืม
อยู่กับพี่เกมจนชอบสลัดไปละ
สลัดไงนี่
สลัดมือ โอ้
อือหือ
อืม
โหระพาก็มีครับ อ้าวชอบนั้นเหรอ
อืม
ชอบนี่เหรอ
มันกรึบๆอ่ะ
อืมแซ่บมากเลยเนี่ย
อือหือ
มันต่างกันเนาะโคขุนกับโคบ้านเนี่ย
โคขุนเนื้อมันมันจะเยอะ
มัน
ไม่ขาวด้วย
มันนุ่มกว่า
ใช่
มันมันแทรกเยอะ
เนื้อโคบ้านมันเนื้อมันจะกระด้างเนาะคุณผู้ชม
แข็งนะ
เนื้อมันแบบมัน มันออกกำลังกายเยอะกว่า <laughs> มันเดินทั้งวัน
อืม ใช่มันจะเหนียวกว่า
อืม
อันนี้ไม่ต้องเดินเลย
อันนี้มันแบบมันจะนุ่ม
อืม ใช่พี่เกมพูดถูกนะเนี่ย
สิบนาที
งัวที่เขาเลี้ยงส่วนมากไม่ได้เดินเนาะ
ว่าโคขุนเขาจะเลี้ยงในคอกใช่ไหมล่ะ
ใช่
อืมมันก็จะมีเนื้อแทรกมันก็จะนุ่มไงเนื้อมันอ่ะ
หึ
มันหืม
มันแทรกสิ
มันมีมันแทรก
เออมันแทรก
เนื้อแทรก
<laughs> แซ่บมากเลยน้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วพาเด็ดนะวันเนี้ย
<laughs> นัว อืม
ขมๆนิดๆครับผม
แต่ว่าหวานก็อร่อยนะ
หืม
ถ้ามันหวาน
<laughs> ลอง น้ำตาลมาใส่
แต่เผ็ดอยู่นะ
ไม่เผ็ด อร่อย
<laughs> ใช่เหรอไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด
เฮ้ยกินได้นี่
เผ็ดตรงไหนมีความเผ็ดที่ไหนนะ
เฮ้ยกินเก่งจังเลยเนี่ย โอ้พี่มิกเริ่มมาแล้วคุณผู้ชม อืม
เข้ามาเหนือแล้ว
อืม วันหน้าก็สัตว์ตับหรอ
ครับเนี่ย
ตับหมู
เบา เลือดเต็มเลยนะ
อือหือ ลืมไปมาสามคน
ไม่พอหรอก
ไม่พอเหรอ
ไม่พอ
ไม่พอก็จิ้มน้ำจิ้ม
อ๋อ
ข้าวจิ้มน้ำจิ้มอ่ะ
อืมอร่อย
แล้วแต่วันไงพี่เกมบางวันผมก็ เย็นเลย เลิกเรียน
อืม แตงกวากรอบ กวบเลย
อืมข้าวใหญ่จังอืมอืม
อือหือ
โอ้
ไอ้หมดข้าวครึ่งกิโลไอ้หมด
ผักอันนี้กรอบมากพี่เกมผมเริ่มจะชอบอันนี้แล้วนะ
อร่อยอร่อย ต้องกินกับอันนี้คุณผู้ชม อะไรนะอ่า
ลาบ
ไม่ใช่ลาบก็อร่อยอยู่แล้วมันต้องกินกับ จิ้มจุ่ม
อืม
มันกรอบ
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้
ลองลองลองอ่าพวกนี้ ต้องลองกับจิ้มจุ่มเออนี่อันนี้พี่ยังไม่ได้กินเลยมานี่ก่อน
เอาไปเอาไปต้ม มันเหมือนผักกาดอะ
ใช่ใช่แต่มันมันกรอบเห็นแล้วมันน่ากิน
ผักกาด เล็กๆอะทุกคน
อืมจะกินกับอะไรก็ไม่อร่อยเท่ากินกับสาวหรอกนะ
อ่าโอ้อย่าพูดถึง
<laughs>
ใจพี่เกมไม่ดี
อืม
คนโสดอ่ะเขาไม่ไม่อยากจะพูดหรอกครับผม คนไม่โสดเขาก็พูดได้
เหรอ
ใช่ไหมครับคุณผู้ชม
แล้วเราใครบ้างไม่สนในนี่
นี่กินจุดีกว่า
บางทีพี่เกมแบบไม่บอกเรานะ
อืม
มีมีแฟนแล้วไม่ชอบบอกน้อง แอบคุยอ่ะคุณผู้ชม ทำไมล่ะ
ฟังครับผมได้กรอบไหม อื
อะไรนี่
อืม หวาน
หวานมาก
อืม
โหน้ำจิ้ม ห่อห่อ
เริ่มเผ็ดละ
คำบักเอวเลย
อืม
จิ้มเข้าไป อืม
อันนี้กรอบมากพี่เกม
อืม กรอบมาก
ดูผมกินข้าวเหนียว
อืม
มันติดมือใช่ไหม
ใช่ครับ
คนละปั้น หมดแล้วเหรอนนท์อ่ะ
อืมเรียบร้อย อร่อย
คนชอบดิบ
ผมชอบไอ้เอาอันเนี้ยเมื่อก่อนผมเคยกินเอาไปทอดแล้วพี่เกมหอมมาก
เหรอ
อร่อยอ่ะ
หอมหอมมาก
อืม
ต้องลองนะคุณผู้ชม
ผมไม่เคยกินทอดเลยนะ
มันหอมมันหอม
อ๋อ นี่
เนี่ยแค่ไม่ได้ทอดก็หอมแล้ว
ไม่เครื่องในส่วนไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
คุณผู้ชมบอกเราได้ถามคุณผู้ชมดิ
อืม อืม
โอ้ยจะหมดแล้วอ่ะพี่เกม เหลือไม่กี่ตอนเองเนี่ย
อืมอืม
นะ
ไหนจะหมดละ
นี่อ่ะมันจะหมดแล้วเนี่ย
แล้วนี่อะไรอ่ะ
ไม่หมายถึงเนื้อหมายถึงเนื้อ
อ๋อ
โอ้ยทำไมชิ้นใหญ่ยังอ่ะ
อืม แต่จะได้ชิ้นใหญ่ๆแล้วฝ่ามือนี่
อืมเคี้ยวขาดเลย
ครับ มันนุ่ม
ว่าอันนี้มีหนอน
อืม
นี่ก็อร่อยนี่นนท์
ดูพี่เกมทำอ่ะ
อืม
นี่นี่
อืมผมชอบเนื้อมากกว่า เอาเลยเต็มที่
ชอบวันนี้
มันจะหมดแล้วอะครับคุณผู้ชมทีแรกกะว่ามิกจะไม่มา
กรอบ
วันนี้มิกมานะครับก็เลย
อืม
ซื้อเนื้อมาน้อยเดียวครับ
เดี๋ยวเอาเอาเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมค่อยทักบอกดีกว่า ถ้ามาทันอ่ะ
อืม
บางทีก็เลิกเย็นบางทีก็เลิกเร็วครับ อาจารย์ไม่ค่อยสอน
เหมือนโรงเรียนผมเลย
ไม่ ไม่เหมือน
ฮะ
ไม่เหมือน
อันนี้ชิวกว่าไง
ของพี่ของพี่เขาจะสอนแล้วก็ให้ให้ทำครับผม
อืมโอ้นี่ก็เหมือนกันผมเรียนเกษตรไงเพราะว่ามันไม่มีช่างละ โอ้โห
โอ้ย หมดแล้วครับผมคุณผู้ชม
คนละชิ้น
แซ่บนัว
แป๊บนมาครับผมวันนี้หมดแล้ว
อ้าวหมดแล้วเหรอ
ของอร่อยแป๊บเดียวเลยไหม
แย่งฮิมิก
อือหือเอากินเลี้ยงมา นั่นแหละมามา
อ
อืมืมาครับคำสุดท้ายแล้วคุณผู้ชม
ม อืม อืม
อืมอืม
อืมชอบเพี้ยมากเลยอะ
อืม
ขมขม อืม
มันน้ำจิ้มอร่อย มันขมโดนใจมากเลย
ใช่
ขมนิดๆเอาไปเก็บ
อืม
ไม่ขมจนเกินไปครับผม
ขมเพี้ยขมหอมอ่ะ
วันนั้นที่กินลาบดิบนี่แบบขมปี๋อ่ะ
อืมชอบนะ มันถึงเครื่องดีอ่ะ ขมแบบจะจัดเลย
คนอีสานเนาะ
อืมแต่ขมไปมันก็ ไม่มีรสชาติอื่นอ่ะมีแต่ขมอย่างเดียวใช่
มันจะขม
อืม เอาให้หมดงั้นนะ อืมเคี้ยวให้ได้ ข้าวยังเหลือ
ผมเหลืออีกหนึ่งปั้น
โอ้ย ผ้าคีริ้ว
อืม
สามสิบกีบ
ผ้าซีอิ๊วสะอาดนะเนี่ยขาวจั๊วเลย
ไม่เคยเช็ดเลยนะอันเนี้ย
อืม
ลูกอะไร
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ยังไม่ดำอ่ะ
อันนี้อันนี้โดนเช็ดมาแล้ว
อันนี้อะไรไม่รู้
อันนี้โดนเช็ดมาแล้วครับผมผ้าคีริ้ว
อืม
ก็คือส่วนไหนของ
กัดบอพุดเลย
เนี่ยอันเนี้ย
อืมช่วงนี้หิวลาบหิวดิบนะพี่เกมนะ
ตั้งแต่ประดับอันนี้มาเนาะ
เดี๋ยว
รับทายาทมานะ
ฮะ
หิวดิบหิวสด
ฮะ
ตั้งแต่ไปรับทายาทมา
เฮ้ยรับมาตั้งนานแล้ว
พยาธิเลย
ไม่รู้
อืม อีกไม่นานเราก็แบบ
ไม่ทัน ไม่ทันมุกไงพี่
อีกไม่นานเราก็แบบเลือดใส่แก้วอ่ะแล้วก็น้ำแข็งใส่ซดอืม
มีคนเดียวเหรอ
อืม
แดงกรอบ
อืม
เอาเคี้ยวให้หมดเลยเงี้ย
อิ่ม
ค่อยๆเคี้ยว
เหนียวมากพี่เกม
อืมถ้าเคี้ยวนานๆไปมันก็ไม่เหนียวแล้ว
เขา เขาเรียกว่าคันเทนาใช่ไหม
ฮะ อืมคันไถนา
ใช่ไหมคันเทนา
คันไถนา
เออ
<laughs>
อืม
อืมเคี้ยวยำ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 ไปยำยำบ่อยๆมันก็แดวเอง อืม
อืม
พี่เกมย้ำไม่ได้ทุกคน มีเหล็กอยู่ เร็วเหลือเกิน
มาอีกคนละชิ้นครับผมคุณผู้ชมอ่านนสองชิ้นเลยนี่
อ่ะ
แม่ของเขาชิ้นใหญ่กันไม่ต้องมันเอาเลย
น่าน่าใช่ผมว่าใช่คันเทนา
มาครับคุณผู้ชมครับผม คำสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับหมดแล้ว
ชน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 
ทั้งข้าวทั้ง เนื้อหมด
อืม
คาเขียงเลยครับผม
อืมเดี๋ยวจะกัดเขียงกันแล้ว
มา อื้อหือตามด้วยผักนี่
อืมจิ้มแซ่บมากเลยวันนี้
ผมชอบกลิ่นหอมของมันผมไม่อยากไม่อยากกินผัก
ฮะ อะไรนะ
ผมชอบกลิ่นหอมของ มะแกะดำๆ มันหอมครับผม
ใส่กับลาบนะ เขาใส่กับลาบไหมพี่เกมปกติ
ใส่หมดอะ
อ๋อ
เครื่องในอะเขาใส่หมดอะ
อืม
อือหือ
สุดยอดครับผม
สุดยอดวันนี้ ข้าวหมด
อืมหมดทุกอย่างเหลือแต่ผัก
หมดทุกอย่าง
ก็เรียงตามลำดับความอร่อย
วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินจุเนื้อนะครับ
จุครับผมแซ่บ
จุเนื้อโคขุนแซ่บๆเลยนะครับผมแล้วก็ต้องขออภัยกับคุณผู้ชมที่ไม่กินดิบไม่กิน อ่าเนื้อโคด้วยนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับผมดูได้เนาะเดี๋ยวคลิปต่อไปเราก็อาจจะกินเด็ดกว่านี้
ใช่แล้ว
ตุ๊กแกนะครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้
โอเค
แก
ครับ